เนาะทำแซนด์วิชเขาเรียกว่าแซนด์วิชเพื่อทำอาหารให้กับปลากินพืชโดยเฉพาะปลากินพืช ก็คือตัวนี้เหมือนกับทำปุ๋ยหมักบนบกแต่นี่เราเปลี่ยนจากบนบกไปลงในน้ำเพื่อจะให้เป็นอาหารเสริมให้กับปลาหรือถ้าเราทำกันหลายๆจุดบางครั้งแทบจะไม่ต้องใช้อาหารให้ปลาเลยโดยเฉพาะปลากินพืชเนาะ หลักๆก็ใช้ฟางข้าว หญ้าแห้งใบไม้ หรือว่าพวกเศษไม้อะไรต่างๆก็ได้แต่ถ้าคือถ้าเป็นฟางข้าวมันจะย่อยสลายเร็วไม่นั้นมันก็ให้เด้งลงตลอด ตรงนั้นอีกกองอันนึง ข้างนอกก็ริมนู้นริมมุมเออนั่น เด้งไปถอนอันนั้นเลย เอาอีกอันนึงมีไหมไหม
ไม่รู้
นี่มุมนี้อันนึง เออนั่นดูนะ
เฮ้ย
ก็วิธีการทำก็คือใช้ฟางข้าววัสดุต่างๆนี้นะที่ว่า หนึ่งชั้นก็ ให้ได้สักยี่สิบถึงสามสิบเซนนะชั้นเล็ก เออนี่แล้วก็คราวนี้เอาปุ๋ยคอกมา แล้วก็หลังนั้นก็ลงปูเอ่อปุ๋ยคอกไป ปุ๋ยคอกไม่ว่าขี้ไก่ขี้เป็ดขี้นกขี้อะไรได้หมดขี้วัวขี้ควายเนาะ แล้วก็พอได้ลงขี้วัวชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามก็เป็น วัสดุพวกฟางข้าวอะไรต่อหรือเศษใบไม้เศษอะไรทั้งหมดทำถ้าเรามีเยอะก็ทำหลายๆชั้นได้
วันหน้าต้องลงเองอยู่
ลงประจำแล้วเปียกนี่เลยเนี่ย เอาฟางใส่ลงมา
อ๋อฟาง
แล้วก็ถ้าให้ดีก็คือต้องทำทุก มุมบ่อเพราะปลาเวลามันว่ายไปจะได้กินแล้วก็พอหลังจากนี้ประมาณเดือนหนึ่ง มันจะเกิดกระบวนการย่อยสลายแล้วก็จะเกิดแพลงก์ต้น ไร ไรแดงอะไรต่างๆหรือหนอนแดงปลาพวกนี้ก็จะมามากินเป็นอาหารแล้วจะมีโปรตีนสูงซึ่งนี้เป็นการลดค่าอาหารได้เป็นการลดรายจ่ายเรื่องค่าอาหารเพราะการเลี้ยงปลานะ หลักๆก็เป็นค่าอาหารแต่ถ้าเราทำตรงนี้ มันจะได้ลดเรื่องค่าอาหารลดต้นทุนการผลิตจะได้มีกำไรมากขึ้นครับผม ขี้วัวนั้นแน่นอนเลย
แล้วก็
เด้งยำมาเออนี่ต่อไปก็ทำเองนะลงไปลงไปเลย
แล้วก็เอาไฟต่อให้
เกลี่ยหน่อยเลย ใช้มือ กระสอบเอามือใส่กระสอบก็ได้
กระสอบ
ให้ทั่วเลยขี้นะเออกวาดไม้ทั่วๆหน่อย
ปิดปิดจมูกด้วยนะ
คือไม่จำเป็นต้องทำลึกเพราะเดี๋ยวน้ำขึ้นมามันก็ท่วมเอง
กระดาถามว่าปลาจะไหวเคี้ยวหรือเปล่าเยอะจัง
โยนลงนู้น
แรงนี้ยกไปเด้ง
ไอ้นั้นเอ่อรีบๆหน่อยเด้งๆโรยรีบๆให้รอบอย่าที่ เดี๋ยวสักก้อนหนึ่งไว้ปิดบนเดี๋ยวทำให้เป็นเหลี่ยมให้สวยๆหน่อย
Apa apa?
นี่มาทำแบบนี้นะแล้วมันแทบจะไม่ต้องใช้อาหารเลย โดยเฉพาะปลาสลิดก็ทำแบบนี้หมดนี่ปลาสลิดนะ
ปลาสลิดมีไหมปลาสลิด
ต้องโต ปลาสลิดได้ยาวๆนะตัดแล้วก็
ไปดิ้ง
Yo,
มีไหมปลาสลิดไม่ได้เด็ก
ต้องสั่ง
ดก
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้สวยๆหน่อยให้เป็น
ที่ยิง
มัน
เหลี่ยม
คือปลาต้องขึ้นมานอนนี่จะเป็น
มันจะใหญ่กว่า
ปลากระดีเล็ก
แซนด์วิชไส้ปลา
อ่าอันนั้นปลากระดีเล็ก
อืม
อันนี้ปลาสลิด
ไม่เปื่อยง่ายเลยพี่นะมันหมิ่นเลย
อืม
อ่าแล้วเกี่ยวให้ได้หน่อยตอนนี้พี่พอแล้วเอาปลาขึ้นบนนะ
ไปแล้ว
เอา
ตายเลย
ทำนี้ไว้ปิดข้างบนเนี่ย
ยกไม่เป็นหลายนะ
ยกไม่ปีเลย
โยกไม่เข้าเลย
ไม่ไม่
โยก
ไม่ไหวอ่ะ
นี่เห็นไหม
ได้อยู่นะ
เอาลูกหินซัดปลาอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ยอมบอกว่าจะลง
นี่เห็นไหมตอกให้เสมอเสมอกันแล้วมันจะได้สวย เออดูให้มันดูดีหน่อย นี่ต่อไปจะพาคนมาดูงานตรงนี้